สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูนำจ้า
ครูพินค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยวันสำคัญกันนะคะ
ค่ะ หน่วยวันสำคัญของเราก็คือวันแม่ค่ะ
วันนี้ครูนำกับครูพินนะคะ จะมาสอนเด็กๆ ท่องบทกลอนวันแม่กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะท่องเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะ เดี๋ยวครูนำจะเป็นคนท่องก่อน แล้วให้เด็กๆ ท่องตามไปพร้อม ๆ กับครูพิน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องกันเลยจ้ามะลิหอมน้อมวางข้างๆตัก
มะลิหอมน้อมวางข้างๆตัก
ชโลมรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส
ชโลมรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส
แทนทุกถ้อยทุกคำจากดวงใจ
แทนทุกถ้อยทุกคำจากดวงใจ
เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมวันทา
เป็นมาลัยกับแม่พร้อมน้องวันทานะคะ เมื่อเด็กๆท่องกลอนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กเขียนตามรอยประนะคะในใบงานนะคะ ให้ถูกต้องและสวยงามด้วยนะคะ
ทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจทานงานแล้วเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย